เฮ้ยเราได้ถ่ายรูปแน่เลย
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะอยากได้อ่ะพี่พี่
อืม
staff ส่ง
จริง
ส่งผมด้วย
ขอขอรูปด้วยนะคะ เอ้ยโชว์โชว์โชว์
เออโอ้
โชว์โชว์เออเออ
โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ คุณเอาเอาจริงผมว่าผมว่าน้องคุณเป็นคนตลกอ่ะ
เฮ้ยด้อมผมไม่มีใครเป็นคนตลกเลยด้อมผมแบบเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวผู้ใหญ่มาก
เป็นคนจริง เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงจัง
ใช่เป็นคนเป็นคนจริงจังมากจริงจัง
สวัสดีปีโป้
ใช่สวัสดีพี่โป้ สวัสดีพี่โป้
สวัสดีปีโป้ทุกคน
แล้วแล้วด้อมแล้วด้อมคุณเป็นไงจริงจังไหมจริงจังไหม
เฮ้ยน้องผมก็จริงจังเหมือนกัน
เอ
เออน้องผมสวัสดีปีโป้ค่ะ
อ เออไม่ เออสวัสดีพี่โป้เป็นคนมากเริ่มตั้งแต่วันนี้สวัสดีพี่โป้ค่ะ
Happy นิวจิ๋วอะ Happy นิวจิ๋ว หยุดได้แล้วปะคืออะไรนี่เราอยู่กันในงาน Japan Expo แบบว่าสปอนเซอร์ก็มีแบบมีทั้ง เค จี แบบมีทั้งไทยแบบสามคือแบบว่าเราต้องทำตัวให้มีแบบ สัมมาอารมณ์
สัมมา
สัมมาอาคารบารา
สัมมา กระดาอามาดากระดาบลา
คุณพูดได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็คุณพูดเป็นแฮร์รี่
เออเมื่อวานเมื่อวานผมผมเห็นคุณนั่งดูแฮร์รี่อยู่เลย
ใช่แล้วคุณก็จะดูต่ออุ้ย
เออ เออ
ที่ใกล้จบแล้วเดี๋ยวให้ให้ให้อาเรียจัง
ไอ้เรื่องมาที่
bye bye
ใช่ใช่ใช่ให้อาเรียแบบว่า
ทุกคนดีกว่า อาเรียจัง we're almost we're almost uh done with the session, so please say something as a goodbye to everyone.
อืม อ๋อ อ่ะอ่ะ
Yep.
ดีใจดีใจมากค่ะ Thank you for having me here. อะไรอะอะไรอะเต้นเต้นใหญ่เลยนะเต้นใหญ่เลยนะเอ๊ะทำไมคุณเห็นนักความน่ารักของเพื่อนผมแล้วสิ
เออ นี่แหละ ใช่เพื่อนผมน่ารักละสิผมรู้นะ
ผมรู้มาตลอดผมรู้มาตลอด
ใช่ผมรู้มาตลอด
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจากกันแล้วแบบว่ามาบ๊ายบายกันดีกว่านะ โอเคค่ะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ใช่ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารู้สึกรู้สึกอบอุ่นมากเลยอ่ะ เดินเดินงานด้วยสนุกแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ได้ค่ะ Thank you so much ありがとう
ありがとうみんな Thank you so much. บ๊ายบาย ขยับมา